พอจะมีคนเดาได้บ้างไหมคะว่าแปลว่าอะไรนะคะ take up กับ take on take up กับ take on แปลว่า อ่ะ จดเลยนะคะ เริ่มทำกิจกรรมใหม่ๆ เริ่มทำกิจกรรมใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น เริ่มทำงานใหม่ หรือว่าเริ่มทำงานใหม่ หรือว่า activity ใหม่ๆ activity ใหม่ๆ นะกิจกรรมใหม่ๆ แบบนี้เป็นต้น take after ค่ะ แปลว่าถอดแบบดูเหมือนดูคล้าย ถอดแบบ ดูเหมือน ดูคล้ายนะคะ อาจจะดูเหมือนแบบทางหน้าตาก็ได้นะ ใช้กับหน้าตาดูเหมือนดูคล้าย หรือใช้นิสัยดูเหมือนดูคล้ายก็ใช้คำนี้ได้ take after เหมือนที่พี่เดียวบอกว่าน้องน้องเหมือนยาย่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่บอกว่าหนูเหมือนอิงฟ้าไง you take after อิงฟ้าอย่างเงี้ยค่ะสะบัดสวยๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ take down นะคะ take down แปลว่า write down ค่ะ เด็กๆค่ะ write down กับ take down แปลว่าอะไร ใครใครเดาได้ อันนี้ค่อนข้างตรงนะ write down take down write down ตรง take down ไม่ตรง write down แปลเหมือน take down write down แปลว่า เขียนจดลงไปนะคะจดลงไป take down ก็แปลว่าจดลงไป เด็ก แล้วใครบอกว่าภาษาอังกฤษภาษาไทยยาก เด็กคะเงยหน้าค่ะ write down แปลว่า take อะไรนะ take down take down แปลว่าอะไรนะ write down แปลว่าอะไรคะแปลให้หนูทำไม จดลงไป เงยหน้า เงยหน้า ภาษาอังกฤษก็คือ jot down ค่ะ jot down จดสิคะเด็กๆ jot down ค่ะ จดสิคะ jot down แปลว่าจดลงไปค่ะ จริงๆ ไม่ฉันจะล้อกันเล่นทำไมจริงๆ จดลงไป jot down เหมือนกันจะตาย jot down นะคะอ้าวสองอันแล้วหมดแล้วนะคะ take over แปลว่า ใครได้ยินไหม take over take control ไม่ใช่ละลายเข้าอะไร เออ รับช่วงต่อค่ะ เข้าครอบครอง เข้าควบคุม หรือรับช่วงต่อ รับช่วงต่อนะคะเข้ามา take over เคยได้ยินคำนี้ป่ะ บริษัทนี้เข้ามา take over นี่แหละค่ะ เข้าควบคุมรับช่วงต่อ สุดท้ายค่ะ take someone something for granted ค่ะ แปลว่ามองข้ามความสำคัญค่ะ เอ้ย ใครแบบว่าจะต้องขึ้นเป็น status วันนี้ take me for granted มองข้ามความสำคัญค่ะ